ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดอหิวาตกโรคระบาดถึงสี่ครั้ง แต่ละครั้งมีผู้เสียชีวิตนับพันคน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ จึงโปรดให้ตั้งสถานพยาบาลเฉพาะกิจ สี่สิบแปด แห่ง เพื่อรักษาและควบคุมอหิวาตกโรคที่กำลังระบาดตามแบบแพทย์แผนใหม่เป็นครั้งแรก ประกอบกับเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงดูงานโรงพยาบาลและสุขาภิบาลในประเทศที่อยู่ใต้การปกครองของชาติตะวันตกมาก่อน ทำให้ทรงตัดสินพระราชหฤทัยจัดตั้งสถาบันทางการแพทย์เพื่อผลิตบุคลากร วางระบบบริการสุขภาพที่มั่นคงและดำเนินการต่อเนื่องแทนการแก้ไขแบบเป็นครั้งคราวดังแต่ก่อน บริเวณที่เคยเป็นวังหลังเป็นที่สัญจรสะดวกทั้งทางบกและทางน้ำ ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ประเดิมสร้างโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกเพื่อรักษาราษฎรเรียกว่าโรงพยาบาลวังหลัง ต่อมาพระราชทานนามใหม่ว่าโรงศิริราชพยาบาล เพื่อรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกุกุฏภัณฑ์ พระราชโอรสซึ่งสิ้นพระชนม์ลงเมื่อพระชนมายุเพียงหนึ่งปีเจ็ดเดือน การแพทย์และสาธารณสุขแผนใหม่ของสยามได้ยังรากลงอย่างต่อเนื่อง โดยในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โปรดให้ตั้งกรมพยาบาลขึ้น เพื่อบริหารจัดการโรงเรียนราชแพทยาลัย และโรงเรียนผดุงครรภ์ ผลิตบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข และมีหน้าที่ดูแลกิจการโรงพยาบาลของรัฐ ดังเช่นโรงพยาบาลสิริราช โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ซึ่งเดิมชื่อโรงพยาบาลบางรัก และโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลจิตเวชแห่งแรกของไทย ในส่วนภูมิภาค โปรดให้ตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นแห่งแรก โดยการเรียนการสอนและการรักษายังยึดแบบแพทย์แผนไทยและแผนตะวันตกร่วมกัน มีพระราชดำริให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและรวบรวมตำราแพทย์ไทย จดบันทึกลงเป็นหลักฐาน ทั้งโปรดให้พิมพ์ตำราแพทย์แผนใหม่ขึ้นเป็นครั้งแรก พระราชทานต้นแบบของสถานีอนามัย คือโอสถศาลา ซึ่งเป็นทั้งที่จำหน่ายยาและที่ทำการของแพทย์ รวมทั้งตั้งโอสถศาลาของหลวง โดยจ้างเภสัชกรชาวเยอรมันผลิตและจำหน่ายยาฝรั่ง โปรดให้ตั้งโอสถสภาในส่วนภูมิภาค เพื่อผลิตยาราคาถูกจำหน่ายแก่ราษฎร แต่ยาฝรั่งยังไม่เป็นที่นิยม จึงยังคงผลิตยาไทยควบคู่ไปด้วย เรียกว่ายาตำราหลวง ภายหลังได้รวมโอสถสภาเข้ากับโอสถศาลาของหลวง ซึ่งปัจจุบันพัฒนาเป็นองค์การเภสัชกรรม ด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้เก็บบันทึกความรู้แพทย์แผนไทยไว้ ควบคู่กับการวางรากฐานแพทย์แผนตะวันตก ซึ่งพัฒนาต่อเนื่องจนปัจจุบันสามารถยกระดับคุณภาพได้ทัดเทียมกับนานาชาติ